โอเคครับผมอยู่กับผมนุกนะครับพิเศษใส่ไข่นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ หมายใกล้บ้านเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับกบวันนี้กบอ้วนๆนะครับ พอดีผมสั่ง body มานะสั่งแต่ body มานะ ก่อนจะเดินเข้ามานะครับ ก่อนจะเดินผ่านนะเผื่อมีปลาช่อนนอนอยู่นะล่มๆอย่างเงี้ยละ ช่อนชอบ ล่มๆนะนิ่งๆเนี่ยนะ เผื่อจะได้ลุ้นนะ เช็คกันโอ้โหเบรกหลวมเชีย นำร่องมาก่อนสักสองสามไม้ครับ เผื่อจะมีนอนอยู่น้ำตื้นๆ โอเคไม่มีเราก็ขยับ ขยับทีละนิดทีละนิดนะฮะทีละเมตรสองเมตร เช็คว่ามีปลาหรือเปล่า ไม่มีปลานอนอยู่นะครับ แล้วก็มีปลานอนอยู่ ใช่เลยร่องนั้นนะ มุมในก็น่าลุ้นนะ เฮ้ย กัดไม่โดน มีตัวมีตัว กัดไม่โดนกัดไม่โดน จุบมาเลยเลยนะกัดไม่โดนนะ ไม่ตามด้วย กัดเทียว มันไม่ตามออกมากัดนะ สงสัยต้องตีไปฝั่งซ้าย นี่ไง นี่ไงเรียบร้อยนี่ไงใหญ่ด้วย มาเฮ้ยใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเข้าไม้เดี๋ยวเข้าไม้ เฮ้ยมันใหญ่ อือนี่ไงเบลอเลย โอ้โห นี่ฮะตอนแรกมันจุกไปไม่โดนนะ นี่อยู่เลย มันใหญ่ด้วยโอ้ย นี่ครับ ตอนแรกผมตีลงสวะนะ ถ้าลากมามันกัดจุ๊บมันไม่โดนนะครับ นี่โคตรใหญ่ อือหือ บอกเลยตัวนี้โลแน่นอนครับ นี่ครับ ปลาช่อนของเรานะครับโอ้ยบอกเลยตัวนี้ดูมันกินอะไรมาวะเนี่ย โคตรใหญ่ อันนี้ครับโลแน่นอนไซส์บักเอฟ นี่ครับดู กบหายไปเลยนะครับ กบยางนี่หายไปเลย อือหือ นี่ครับปลาช่อน ใหญ่มาก โลนึงครับผมว่าน่าจะได้นะอันนี้ gripper มันชั่งไม่ได้แล้วล่ะ แต่โลนึงครับน่าจะได้นี่ ดูตัวมัน โอ้โห ใหญ่จัด อ้วนตุ๊บเลยนะครับ ตอนแรกผมตีไปทีนึงแล้วนะ ตีไปทีนึงแล้วมันกัดจุบไม่โดนครับซ้ำอีกสองไม้เรียบร้อยเลย นี่ครับไซส์ อือหือ มัน ตึงเป๊ะนะครับไซส์อย่างนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูอยู่เผื่อมีอีกนะ อืมมีอีกอ่ะนี่ไงวิ่ง โอ้โห นี่มาโอ้โห ตัวเล็กนะครับ <laughs> ตัวเล็ก วัดกระโดดเลยเบ็ดไม่เปิด อ๋อเบ็ดไปฝังอยู่นี่โอ้โห มีอีกอ่ะเบ็ดไม่เปิดเฉยเลย ตัวไม่ใหญ่นะ ถ้ากัดซ้ำก็ดุเกิน อีกสองไม้นะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะตีแล้วผักตบนะ ถ้ามันมีตัวมันต้อง พุ่งออกมากัดนะ ยังไม่มี เช็คดูสักสองไม้นะ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีปลานะเดี๋ยวลองเป็นหนอนอ้วนดูก่อนนะครับ หนอนอย่างเงี้ยนะครับทรง jerkbait ลองสั่งมาดูครับเนื้อยางก็มันจะยืดแปลกๆนะผมว่า แต่ action ใช้ได้นะครับ ติ๊กแซกอยู่ เรียบร้อยกัดไปแล้ว นี่วิ่งแล้ว ตัวเล็กหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ ถ่ายวิ่งอยู่นะ อือหือมาว่ะ ตัวเล็กนะครับ ต้องส่งนานหน่อย นี่ครับทะลุเลย ต้องส่งให้มันกลืนนะครับมันมันไม่อยู่นะครับ นี่ครับ บอกแล้วมันมันมีตัวนะครับแต่กบยางมันไม่กัดนะมันเข็ดเบ็ด มีคนแวะเวียนมาบ่อยนะครับ หนึ่งขีดนะฮะ ไอตัวนู้นหนึ่งโลนะไม้ครับแต้มสอง ตัวเล็กนะขีดหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยให้ไปเจริญเติบโตนะครับ ไว้ไซส์ใหญ่ๆค่อยมาใหม่นะให้มันอยู่แถวนี้ละ นี่ครับหนอนอ้วนได้เรื่องนะ ตั้งแต่ต้องส่งสักพักนึงครับถ้ารู้ว่ามันตัวเล็กนะถ้ามันจุบไปเบาๆตัวเล็กชัวร์ ต้องส่งหน่อยครับ ให้มันกลืนนะ ใช้ได้อีก นี่ครับหนอนอ้วนเบ็ดซีโอนะครับ ไอตัวหน้าท่อนั่นนะไม่ใช่ตัวหน้าท่อไอตัวในท่อนั่น ยังนะยังไม่กัดนะครับ มองไม่เห็นนะไม่ใช่ปลาตาม นึกว่าปลาตามนะมาขึ้นเหยื่อตัวขึ้นเหยื่อตัวเองโธ่ ผมก็ตีไปหลายไม้นะเงียบเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับวันนี้ผมก็ได้แค่ สองตัวนะ ยามเย็นนะนี่ก็มืดแล้วแสงเริ่มจะหมดแล้ว ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ